โอ้ ครับ สวัสดีครับ เอาวันนี้ เฮ้ย มาทำไรนี่
มาเปลี่ยนยางครับ
มาเปลี่ยนยาง แล้วถามไหมว่ามีเงินไหม
อ่าไม่ไม่เป็นไรไง
ทำไมไม่ถามก่อน
ลายลายในมือยังมีครับ
อ๋อใช่ไหม โอ้ อันนี้ครับ เอาเจ้ามิกกี้เมาส์มาเปลี่ยนยางครับผม ก็
สู้นะครับคอนกรีตเยอะโคตร
<laughs> รถเราเฟืองรถรถรถเรามันมันเร็วเราต้องเปลี่ยนยางใหม่ๆ เปลี่ยนดอกยางใหม่ๆ ใส่ยางใหม่ๆเลยขับแบบสบายใจ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่ายางจะรั่วยางจะ แต่ถ้าเหยียบตะปูอ่ะไม่เหลือแน่นอน
ช่วงนี้ช่วงนี้มีแต่ร็อก
<laughs> ใช่ เอามาเปลี่ยนยางครับ โอ้ เสียศูนย์นี่ สู้จริง
ยางยางไว้จนอะไรดินเองเลย
ๆ อ๋อ <laughs> อะไรยี่ห้ออะไรนั่นน่ะ อะไรยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรฮะ ฮะ ยี่ห้ออะไรซีซีอะไรนี่ ฮะ นั่นแหละ อะไรซีซีฮะ ยี่ห้ออะไรซีเมนต์ซีเมนต์ <laughs> อันนี้ก็สิบหกชั้นวะ
สวยๆนะสวยๆโอเลยนะ เดินยังไม่ตรงวิ่งเดินตรงๆ อย่างนี้เองจะได้มอง
มันเข้าไหมน่ะหรือออก เออ ยางนี่กี่ยางสิบหกชั้นเนาะช่าง
ครับ
สิบหกชั้นเท่ากับไอไออะไรนะเม็กซิก แต่อันนี้มันอะไรนะ ฮะ
มิดใส่มิด
ใส่มิด ใส่มิด ยี่ห้อใส่มิดเม็กซิก ยางก็ราคา พอๆกันครับ ยี่ห้อไหนก็ เหมือนกัน นี่ครับ ถ้าลาวนี่ ถ้าลาวนี่ เขาจะพูดว่า ไอ้ซื้อรถ ซื้อรถ <laughs> ไม่ใช่ซื้อรถนะ ซื้อรถ ตรงนี้ก็จัดไปสองเส้นครับ ขับแบบสบายใจไปเลย ช่างงัดยางกันนะครับ ใส่มิด สิบหก ชั้น ลองใช้ดูครับ ปกติใช้แค่ดีสโตน ลองยี่ห้ออื่นดูบ้าง โอ้ หลุดเลย ไม่ต้องแทก อ่ะ นี่ครับ ยี่ห้อนี้ ช่างเอก รับประกัน <laughs> ทำไม ทำไมยกมือบายบายอ่ะ <laughs> ไซมิดไม่เคยใช้เด้ แต่แม็กซิสเคยใช้อยู่
อะไรก็ช่างขอให้เป็นยางใหม่
ใช่ไหม นี่แหละจะลองจะลองใช้ดูว่า มันจะใช้ทนเหมือนแม็กซิสไหม แต่แม็กซิสทนนะแม็กซิสอ่ะ แต่นี่ไม่เคยใช้นี่เนี่ย ลองใช้ดูนี่ อ่ะ แน่ เสร็จแล้วครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วยาง
ไม่แรงอีกยางใหม่อ่ะเอง เองไม่เผื่อยางใหม่ไงยางพวกนี้บางเองไม่เผื่อยางใหม่เวลาขึ้นไม่แรงอ่ะ
โอ้ เอา ก็ใส่แล้วครับ เอา อู้ ใช่เองนี่ท่ออะไรนี่
เอารถไถครับ
ท่อรถไถ รถไถรุ่นไรเนี่ยใส่
ยันมา
<laughs> ยันมาไอ้ยันมาใหญ่หรือยันมาเล็กทำไม
ยันมาเล็กนี่แหละตัวสี่สิบห้านี่แหละ
โอ้ โหเอาอันนี้
ตามใบสั่งตามใบสั่ง
อันนี้มีปิ้วไหมนี่
อ่ารถเข้าวางโบแล้ว
อะ
ไม่มี
ไม่มีปิ้วใช่ไหม
นี่ มันขึ้นอยู่กับรถวางโบไม่วางโบ
อ๋อ แล้วเสียงนี่ดันแบบ โหดมากใช่ไหม
โหดเลยต้องติดตาม
โหดเลย
ต้องติดตามของ บ้านเขาโคก
ใช่ไหม
รถ
โอ้โห
บ้านเขาโคก
เอารถไถนะครับ ใครอยากได้ท่อสวยหรือว่าท่อซิ่งหรือว่าท่อแต่ง มาได้เลยครับ ช่างเอกครับ เอกเจริญยนต์ หรือว่ายาง ยางนี่มีทุกยี่ห้อ นี่ วันนี้ก็มาเปลี่ยนยางครับ มาเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางก็พอดีเห็นท่อสวยๆก็เลย เอามาฝาก เอาอันนั้นอันนั้นทำไมต้องต้องไปไปนั่นดิมันไม่ขาดดิ
ทำลายทำลาย
ให้ อ๋อให้มันสวยว่ะ อ๋อ นี่ครับผมโอ้ท่อของยันมาเด้
สี่นิ้ว
โอ้โหสุดจัดเลย โอ้โห นี่ครับ นี่เรามาลองลอง ลองใช้ยางยางยี่ห้อนี้ดูนะยาง ยางไซมิดครับ ปกติผมจะใช้แค่ดีสโตนกับไอ้ แม็กซิส แต่ลองลองดูยี่ห้อนี้ ช่างเอกบอกว่าอะไรนะ บอกว่ายางให้แต่เป็นยางใหม่ใช่ไหม
ยี่ห้ออะไรก็ช่างขอให้ใหม่ไว้ก่อน
<laughs> ยี่ห้ออะไรก็จ้างให้แต่เป็นยางใหม่
ใช้ได้หมดเลย
<laughs> อันนี้มันผ้าใบกี่ชั้นนะสิบหก
ชัด
ไซมิดสิบหกชั้นก็พอๆกับดีสโตนนี่แหละครับ ดีสโตน
โดนสี
อ๋อดีสโตนสิบสี่ป่ะ ดีสโตนสิบสี่แต่อันนี้สิบหกชั้นนะเราลองเอาไปใช้ดู ถ้ามันดีก็เราก็ใช้ต่อไป อ่าเดี๋ยว bye bye ครับช่างเสร็จแล้ว